เลิกจริง ปิดฉากรัก ครูไพบูลย์ กระต่าย พรรณนิภา
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
หลังจากที่เป็นข่าวระหองระแหงกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ล่าสุดเนี่ยกระต่ายพรรณนิภาก็ออกมาชี้แจงบนพื้นที่ส่วนตัวแบบนี้ค่ะ กระต่ายขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัว ชี้แจงเรื่องของกระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์นะคะ ตอนนี้กระต่ายและอาจารย์เราตัดสินใจแยกทางกัน เราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกค่ะ เราเนี่ยต่างพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอด และเราสองคนได้ตกลงพูดคุยกัน มีความเห็นตรงกันและได้ทบทวนมาอย่างดีแล้ว และต่อจากนี้หนูจะขอสร้างผลงานเพลง และทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ปิดท้ายด้วยอีโมจิรูปหัวใจและพันด้วยผ้าพันแผลท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายในคอมเมนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความห่วงใยจากแฟนๆ และล่าสุดครูไพบูลย์ก็ได้ตัดสินใจออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผ่านทาง Facebook Story ของตัวเอง โดยโพสต์ว่ากราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใยจากทุกท่านมากๆนะครับ ขออภัยหากยังไม่ได้ตอบแชทและคอมเมนต์จากท่านใด เดี๋ยวผมจะทยอยตอบกลับ ขอบคุณจากใจจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าความรักของคู่นี้นะคะ ก็ไม่ได้เริ่มอย่างสวยงามสักเท่าไหร่ และก็จบแบบนี้ ก็เอาเป็นว่าใครจะคอมเมนต์อะไรนะคะ ก็ขอให้อยู่ภายใต้ความสุภาพ อยู่ภายใต้ขอบเขตกันด้วยนะคะ และสำหรับเรื่องดราม่าของคู่นี้นะคะ แอดมินจะไม่ขอพูดถึงเนาะ เพราะก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้เป็นสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายกันแล้ว ส่วนเรื่องณวันนี้นะคะ ที่ต้องปิดฉากรักชีวิตคู่กันเนี่ย แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset